ความหลังครั้งหนึ่ง ยังติดตรึงดวงใจ มืนตามาลูกบ่มีภัย โชคดีมียายพอให้ กอดนอน อ้อมใจอุ่นคุณก่อนเข้าบุญคุณลูกยังสะท้อนยาม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องในสปป.ลาวบ่ว่าสิในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับภูผาเรคคอร์ดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ บทเพลงต้นคลิปนะครับที่เป็น demo สั้นๆนะครับเป็นเพลงที่ ผมเขียนนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องยายเพื่อจะมอบให้ น้องแหม่มศรีสุดาร้องเป็น ซิงเกิลต่อไปนะครับก็กำลังอยู่ในระหว่างการทำงานอยู่นะครับ ขอบพระคุณครับเพื่อนๆที่อยากจะรอฟังเพลงเต็มนะครับ ขนาดชื่อเพลงผมยังตั้งไม่ได้เลยนะแต่เนื้อหาสาระเป็นเนื้อหาที่ไพเราะแน่นอนครับ พอดีนะครับมีเพื่อนๆนะครับมา อยากให้ผมฟังต้นข้าวร้อง เพลงใน เวอร์ชั่นของเพลงอีสานนะครับ ในในบทเพลงของทางลูกทุ่งภาคอีสาน ที่จริงแล้วนะถ้าถ้าบอกว่าเป็นนักร้องหญิงเนี่ย ถ้าที่หนึ่งในใจผมจริงๆในภาคอีสานก็คือ สาวสาวน้อยนะสำหรับผมนะ เพราะว่าต่ายอรทัยเนี่ย ก็อายุน้อยกว่าผมสิบกว่าปี นะครับ สาวน้อยจากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีครับ เธอคือต่ายอรทัยนะครับนักร้องคนนี้คือ เป็นช่วงเวลาที่ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพพอดีครับ ทำ สร้างพวกหมู่บ้านจัดสรรนะครับเกรดเอนะ มีลูกน้องเป็นร้อยคน และผมก็ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ต่ายอรทัยออกชุดแรก นะครับกับอาจารย์สลาคุณวุฒิ ดอกหญ้าในป่าปูนนะครับแล้วก็ บทเพลงที่ผมอยากจะฟังเพลงแรกที่ผมอยากจะฟังนะ ผมผมรู้ว่าต้นข้าวร้องดีมากอยู่แล้วแหละ นะครับก็คืออยากจะฟังเพลงดอกหญ้าในป่าปูน ก็ไปตามหาฟังครับ ก็ไปฟังที่ ดวลเพลงชิงทุนแชมป์สมัยที่ห้าสิบสองนะครับ ปรากฏว่านะ น้องร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูนต่อหน้าครูสลาคุณวุฒิผู้เขียนบทเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เอ่อปรากฏว่าบทเพลงนี้ มันกลายเป็นบทเพลงที่แสนจะงดงาม นะครับด้วยลูก ลูกเอ่อ เอื้อนนะ บวกกับ ที่ที่ที่ผมไม่เคยได้ยินเนี่ย นะครับที่มันมีความ ละเมียดละไมนะครับอ่อนหวาน แล้วมีเทคนิค ในการ ใช้ลูกเอื้อนลูกส่งนะครับลูกคอได้ไพเราะจับใจ และเสียงน้องก็เป็น เสียงยิ้ม นะ คือต้นข้าวเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้หรอก <laughs> คือคือเสียงน้องจะจะไม่ทุกข์ระทมนะ นะใครคิดจะเขียนเพลง ที่ลำบากลำบากให้ต้นข้าวร้องเนี่ย ผมคิดว่า น้องจะร้องกลายเป็นเพลงงดงามไปเลย อย่างดอกหญ้าในป่าปูนเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเพลงนางฟ้าไปเลยนะเพลงเนี้ย ที่น้องร้องเนี่ย มันงามครับมันมันงดงามสุดๆเลย นะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่เหมือน ต่ายอรทัยร้องเลย นะครับมันมันมันเป็นมันเป็นน้ำเสียงที่อ่อนหวาน นะมีมีความ มันมีความอิ่มความสุขรอยยิ้มอยู่ในเพลงนี้ อย่างที่ผมไม่เคยได้ฟังดอกหญ้าในป่าปูนในเวอร์ชั่นที่ ที่มันออกเป็นแสงสว่างแบบนี้ นะครับ ก่อนอื่นต้องต้องพูดถึงเรื่องมิติของอีสานก่อนนะ นะครับในฐานะผมเป็นคนอีสานนะ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงของ สาวน้อยชาวนาคนหนึ่ง นะครับที่บ้านยากจน แล้วก็ได้จากบ้านมาเพื่อจะมาศึกษาต่อคล้ายๆว่าจบม หกมา จะเข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นภาพชีวิตธรรมดาที่ชาวอีสานรุ่นต่อรุ่นนะ จะเข้ามาทำงานนะ ทำงานรับจ้างนะในกรุงเทพมหานครตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายาย นะครับ มาเป็นจับกังบ้างมาค้าขายบ้างนะครับมาทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อสร้างชีวิตใหม่ นะจากความลำบากที่ภาคอีสาน อาจารย์สลาคุณวุฒิหยิบภาพนี้มาเขียนอย่างชัดเจน เพราะการที่เข้ามาในเมืองหลวงของ ต่ายอรทัยเนี่ยมาอยู่กับญาติ ญาติดังกล่าวคือ นะครับหนุ่มสาวรุ่นแรกที่มากรุงเทพตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว และท่านไม่ยอมกลับบ้าน ท่านมา สู้แบบไม่ยอมถอยหลัง นะมา มาเช่าบ้านนะครับมาซื้อบ้านมาเช่าบ้านแต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แล้วบรรดาลูกหลานต่างๆนะก็ติดตามมาทีหลัง มาอยู่ด้วยนะครับมาทำงานมาอาศัยอยู่ด้วยมีลูกมีหลานให้เลี้ยงที่กรุงเทพ เป็นครอบครัวที่ ไม่ถึงกับร่ำรวยแต่พออยู่ได้แต่ก็ลำบาก แล้วต่ายอรทัยก็เป็นญาติห่างๆมาอยู่ด้วย นะครับก็เหมือนตัวเองมาเป็นภาระ ในขณะที่ตัวเองเรียน นะครับแล้วเราต่ายอรทัยเองเนี่ยก็มีความฝัน ที่จะเรียนให้จบ และมีฐานะมั่นคงในฐานะการทำงาน ได้ที่ได้มาจากการเรียน นะครับจะต้องรับปริญญาให้ได้ แต่ก็อดสงสาร คุณน้าคุณอาที่ต่ายอรทัยมาอยู่ด้วยไม่ได้ ว่าภาระของคุณน้าคุณอาคุณป้าคุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านที่น้อง มาอาศัยด้วยที่กรุงเทพเนี่ยก็ลำบากอยู่ นะตัวเองก็มาเป็นภาระอีก ก็จำเป็นจะต้องไปทำงาน อันนี้เป็นภาพในมิวสิกวิดีโอและความเป็นจริงของภาคอีสาน นี่มันเป็นชีวิตที่งดงามมันงดงามตรงไหนครับ หลายคนคงจะมองว่าเอามามาอยู่เหมือน กึ่งสลัมเลยแล้วก็มาล้างถ้วยล้างจาน มาคิดถึงบ้าน ไม่เห็นว่ามันจะงามตรงไหนมันเศร้าจะตายนะมันน่าจะนั่งร้องไห้ แต่ทำไมเนี่ย นะครับ แอบร้องไห้ก็จริงแต่ทำไมความหวังและความงดงามที่บ้านเนี่ยยังมีอยู่ ให้ท่านไปมองมิวสิกวิดีโอเพลงของ อาจารย์วสุห้าวหาญที่เขียนเพลงหนาวแสงนีออนนะครับ อ่าคล้ายๆว่า อ่าอยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กลุ่นดอกราตรี นะครับลอยลม คือคือมันเป็นภาพอีสานที่เป็นเป็นเรื่องจริง คืออยู่อีสานเนี่ยหนาวไม่มีผ้าห่มแต่ก็ยังมีกองไฟ นะครับ แล้วยังมี กองฟางนะครับกลับจากทุ่งท้องไร่ท้องนาตอนกลางคืนเนี่ยดอกราตรีจะหอมกรุ่น หอมไปทั้งทุ่งครับ แล้วมันเป็นภาพอันงดงาม ภาพงดงามเหล่านี้คือสวรรค์สวรรค์ที่ลำบาก คนอีสานเนี่ยถ้าฟังเสียงแคนเนี่ยเสียงแคนมันเศร้าเป็นเป็นดนตรีที่เศร้าที่สุดในโลกนะฝรั่งบอกอะ แต่ปรากฏว่าเสียงแคนทำไมมันมีความงามตรงนั้นน่ะ ทำไมคนอีสานอยู่ด้วยความ งดงามที่สุดในโลก มีความสุขที่สุดในโลก บนความทุกข์และความเศร้าที่สุดในโลกเหมือนกัน นี่คือมิติของอีสานที่มันลึกล้ำมาก นะครับ เพราะฉะนั้นใบหน้าของต่ายอรทัยเวลาร้องเพลงและเวลาน้องจะร้องเนี่ยเพลงดอกหญ้าในป่าปูนเนี่ย บางครั้งเนี่ย นะครับคนภาคอื่นอาจจะมองว่าเหมือนเหมือนน้องจะร้องไห้ นะเหมือนเหมือนน้องทุกข์ขนาดนี้ทำไมน้องไม่แสดงออกว่าน้องทุกข์ ทำไมล่ะต่ายอรทัยมีบุคลิกแบบนี้ นะครับบางคนอาจจะคิดว่าน้องแบบ ทำเป็นคน เรียบร้อยหรือเปล่า ที่จริงถ้าลำบากขนาดนี้ก็น่าจะจะออกอาการที่ที่เป็นเด็กอีกแบบหนึ่งบ้าง คืออย่างนี้นะครับที่อุบลราชธานีเนี่ย อันนี้ผมพูดแทนใจคนอุบลเลยนะ จังหวัดอุบลเนี่ย นะครับคนอุบลจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ต่ายอรทัยคือคนอุบลนะ อาจารย์สลาคุณวุฒิคือคนอำนาจเจริญก็คนอุบลนั่นแหละ จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อก่อนเนี่ยยโสธรมุกดาหารใช่หมดเลยครับ อุบลจะกว้างมาก อ่ะตั้งแต่สมัยสมัยโบราณโบราณ คนอุบลจะมีลักษณะที่ ที่รักการเรียนมาก นะครับโดยเฉพาะในชนบทเนี่ย นะครับหรือคนคนจังหวัดอื่นก็เหมือนกันแต่ผมเน้นหนักที่อุบลนะ ถ้าอยากจะรู้ว่าคนอุบลเป็นยังไงให้ดูบุคลิกต่ายอรทัยและดูบุคลิกอาจารย์สลาคุณวุฒิ นี่นี่คือ ถ้าบอกภาษาอีสานนี่คือผู้ดีเมืองอุบลเลยครับ มันสิยากจนลำบากปานใด ก็เป็นอย่างนี้ นะไม่ไม่ใช่การแซงจริตอะไรเลย เออเป็นเป็นลักษณะเศร้าๆอดทนสู้ นะแล้วก็เป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมานะครับด้วยความสุภาพ นี่คือลักษณะของคนอุบล ทีนี้ถัดมาอีกนิดหนึ่งคนศรีสะเกษก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันนะ คนสารคามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คนขอนแก่นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันมีทั้งส่วนส่วนดีส่วนเสียนะผมผมไม่ได้วิจารณ์นะก็เหมือนกับท่านอยู่ภาคเหนือนะ คนเชียงใหม่ก็เป็นลักษณะบุคลิกแบบหนึ่งนะคนเชียงรายก็เป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมครับ ภาคกลางคนเมืองกาญก็แบบหนึ่ง นะครับคน แถว แม่กลองก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นครปฐมก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ บุคลิกของดอกหญ้าในป่าปูน คือบุคลิกของอุบลราชธานี แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้ผมให้ผมฟันธงเลยนะ แล้วทีนี้ สิ่งที่ต้นข้าวร้องตอนเนี้ย มันเป็นเพลงแรกที่ผมมีความรู้สึกว่า ต้นข้าวเข้าถึงมิติเพลงได้อย่าง โอ้โหจะเข้าคือพูดได้ง่ายว่าน้องขยี้เพลง ได้ดีกว่าต่ายอรทัยด้วย ลูกคอลูกเอื้อนโอ้โหครับผมผมขนลุกเลย นี่คือสุดยอดของการร้องเพลงลูกทุ่งจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ต้นข้าวไม่มี คือน้องยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจมิติของอีสาน นะครับ น้องมีมีมิติของความงดงามของการร้องเพลงที่ ที่หาใครเทียบไม่ได้เลย นะครับเทคนิคการร้องเนี่ย การใช้ลูกเอื้อนนะครับการใช้เทคนิคการร้องเนี่ย น้องใช้เทคนิคที่สูงกว่าต่ายอรทัยด้วย นะครับ แต่การเข้าเข้าถึงความเป็นคนอีสานเนี่ย น้องยังเด็กเกินไปที่ที่จะเข้าสู่มิตินั้น น้ำเสียงน้องจึงเป็นน้ำเสียงยิ้มและงดงามมาก แต่น้ำเสียงต่ายอรทัยเนี่ยจะเป็นน้ำเสียงตัดพ้อเล็กๆนะที่เป็นอุปนิสัยของ คนอีสาน แต่ก็มี ความซุกซนและความตั้งใจอยู่ในวัยของน้อง นะครับที่เป็นต่ายอรทัยในตอนนั้นนะ ภาพของอีสานมันจึงปรากฏออกมาชัด ในต่ายอรทัย แต่ ภาพของอีสานมันมันกลับไม่ไม่ปรากฏอยู่ใน ต้นข้าวสุปรียา แต่มันมหัศจรรย์มากที่ต้นข้าวสุปรียา มาทำให้เพลงดอกหญ้าในป่าปูนเนี่ยในเวอร์ชันของน้องเนี่ยกลายเป็นบทเพลงที่มันเหมือนนางฟ้าร้องอ่ะ มันเป็นอีกดอกหญ้าในป่าปูนเลยมัน มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนคนละต้นกันน่ะดอกดอกเหมือนกันนะแต่แต่มันอยู่คนละต้น มันงามไปอีกแบบนึงซึ่งมันเป็นความงามที่ ที่ผมอธิบายไม่ได้ว่าว่ามันไพเราะยังไงอะแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าเทคนิคการร้องเนี่ยมันมันมากกว่าต่ายอรทัยร้องไว้ตั้งแต่เป็นเป็นต้นฉบับด้วยซ้ำไป แต่มิติของความเป็นอีสานเนี่ยน้องยังยังถ่ายทอดออกมาไม่ได้ แน่นอนครับไอ้เรื่องนี้มันต้องเป็นตั้งแต่ตั้งแต่กำเนิดนะมันต้องเป็นความกดทับที่หนักมากนะถึงจะสามารถร้องร้องเพลงอีสานออกมาได้เป็นอีสานจริงๆไงตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่ามันถ้าต้นข้าวสุปรียามามาแซงเป็นเสียงหรือบุคลิกเหมือนพี่ต่ายอ่ะก็คงไม่ใช่เพราะน้องอายุยังน้อยเกินไปที่จะเข้าใจมิตินี้นะนะครับและวัฒนธรรมทางด้านพื้นฐานของชีวิตในแต่ละพื้นถิ่นมันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนกันทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าเพลงของต่ายอรทัยเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ลึกมากของของคนอีสานนะครับที่ที่มันโดนกดทับด้วยความทุกข์แต่มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นแต่เพลงของต้นข้าวที่ร้องเพลงนี้ออกมามันกลับกลายเป็นเพลงที่งดงามเหมือนเพลงนางฟ้าเลยและมันเพราะมากด้วยนะครับเป็นเป็นอรรถรสทางด้านคีคีตศิลป์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ของต่ายอรทัยเนี่ยดอกหญ้าในป่าปูนเนี่ยมันกลับเห็นภาพอีสานลอยขึ้นมาเลยชีวิตของเด็กที่มาจากอีสานที่เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะทำให้ชาวอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อว่าเพลงนี้เป็นเรื่องจริงที่ต่ายอรทัยเจอมานะครับแต่ของต้นข้าวสุปรียากลับเป็นเหมือนน้องวาดภาพดอกหญ้าในป่าปูนดอกนี้เนี่ยเป็นจิตรกรรมที่งดงามนะครับเป็นเป็นจิตรกรรมที่งามมากเป็นเพลงนางฟ้าเป็นเพลงเป็นเพลงยิ้มนะผมต้องบอกว่าถ้าเป็นเพลงเศร้าเนี่ยผมคิดว่าเพลงเพลงเศร้าจะต้องจะต้องเศร้าแบบแบบที่เป็นน้องจริงๆนะที่ที่เป็นที่เป็นบ้านน้องจริงๆนะครับถ้าไม่ใช่บ้านน้องจริงๆเนี่ยต้นข้าวจะร้องออกมาอย่างอย่างงดงามและเป็นเป็นเป็นเสียงยิ้มด้วยนี่คือเอกลักษณ์ของต้นข้าว นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินนะในในเพลงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่านะ แต่เป็นเพลงที่ที่น้องร้องได้เยี่ยมมาก นะครับเยี่ยมจริงๆลูกคออะไรเนี่ยผมผมยอมรับว่า ต้นข้าวคือที่สุดของที่สุดจริงๆครับ ในการร้องเพลงแล้ว แล้วเสียงน้องไม่รู้ได้พรสวรรค์มาจากไหนฮะ ทำไมมันไพเราะกังวานเป็นเสียงยิ้มแล้ว ลูกคอน้องลูกเอื้อนน้องแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย เกินคำบรรยายครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่แปลกใจเลยว่า ใครก็ตามที่มาฟังเพลงต้นข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพลงภาคไหน เพลงสุขเพลงเศร้าเพลงทุกข์ขนาดไหนเนี่ย แต่ทุกคนจะมีรอยยิ้มได้ทุกเพลงที่ต้นข้าวเป็นคนขับร้องครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอมจำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อม บ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดองหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา ไอเอ้ยพ้นยานางห้องสั่ง ว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหัง ลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลัง น้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากเมื่อบ้านวันละพันครั้ง แต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด